เมื่อถึงเทศกาลฟื้นคืนชีพ ผู้คนมักจะคิดถึงไข่และกระต่ายเป็นอันดับแรก แล้วไข่กับกระต่ายซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลอีสเตอร์นั้นมาจากพระคัมภีร์หรือไม่ ไม่ พิธีกรรมทางศาสนาของคริสตจักรโรมันคาทอลิกและคริสตจักรอื่นๆที่ทำการเฉลิมฉลองด้วยไข่ต้มและกระต่ายนั้นไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากพระคัมภีร์ เช่นนั้นแล้ว ไข่ต้มและกระต่ายนี้มีต้นกำเนิดมาจากที่ไหน เราสามารถค้นหาความลับได้จากชื่ออีสเตอร์
ศัพท์คำว่าอีสเตอร์ไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากศาสนาคริสต์แต่อย่างใด อีสเตอร์ถูกตั้งชื่อตามเทพีอีออสเตร ซึ่งเป็นเทพเจ้าชาวแซกซันโบราณ
เทพีอีสเตอร์ได้ถูกเรียกในชื่อที่ต่างกันจากผู้คนในแต่ละภูมิภาคต่างๆ
จากการที่นางมีชื่อในภาษาฮีบรูว่าอัชทาโรธดังนั้นจึงพบว่ามีอีสเตอร์อยู่ในพระคัมภีร์ซึ่งเป็นหนึ่งในลัทธินอกศาสนาที่พระเจ้าทรงสาปแช่ง
ไข่และกระต่ายที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลอีสเตอร์ในทุกวันนี้ก็มีต้นกำเนิดมาจากการบูชาเทพีอีสเตอร์เช่นกัน
ตำนานของศาสนานอกรีตเล่าขานกันว่ามีไข่ลึกลับของชาวบาบิโลนตกลงมาจากสวรรค์ลงไปในแม่น้ำยูเฟรติส ปลาตัวหนึ่งได้ผลักไข่นั้นไปจนถึงฝั่งและแล้วไข่ก็ได้ฟักออกมาเป็นเทพีแอสตาคืออีสเตอร์ ด้วยเหตุนี้ไข่จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของเทพีแอสตาหรืออีสเตอร์
นอกจากนี้กระต่ายซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการมีลูกดกก็เป็นสัญลักษณ์ของอีสเตอร์เทศกาลฤดูใบไม้ผลิเพื่อขอให้มีลูกดก สรุปได้ว่าการเฉลิมฉลองเทศกาลอีสเตอร์ด้วยไข่และกระต่ายนั้นเป็นการบูชาเทพีอีสเตอร์ จะเกิดอะไรขึ้นกับประชากรของพระเจ้าหากพวกเขาเข้าร่วมในการบูชาอีสเตอร์
เขาทั้งหลายและทิ้งพระเจ้าไปปรนนิบัติพระบาอัลและพวกพระอัชทาโรธ ดังนั้นพระพิโรธของพระเจ้าจึงพุ่งขึ้นต่ออิสราเอลพระหัตถ์ของพระเจ้าก็ต่อต้านเขากระทำให้เขาพ่ายแพ้และเขาทั้งหลายก็มีความทุกข์ยิ่งนัก
ชนชาติอิสราเอลได้รับภัยพิบัติร้ายแรงเมื่อพวกเขาปรนนิบัติอีสเตอร์ ปัจจุบันก็เช่นกัน หากเราปรนนิบัติอีสเตอร์ เราก็จะได้รับภัยพิบัติ แล้วเราจะสามารถถือรักษาเทศกาลฟื้นคืนชีพ ให้สอดคล้องกับพระคัมภีร์ได้อย่างไร ในวันต้นสัปดาห์ เวลาเช้ามืด พระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนชีพ และปรากฏต่อเหล่าสาวกของพระองค์ แต่พวกเขาจดจำพระองค์ไม่ได้ เมื่อเหล่าสาวกได้กินขนมปังแห่งเทศกาลฟื้นคืนชีพแล้วเท่านั้น พวกเขาจึงสามารถรู้จักพระเยซูได้ ดังนั้นเหล่าสาวกจึงปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของการกินขนมปังในเทศกาลฟื้นคืนชีพตามคำสั่งสอนของพระเยซู ตามที่มีบันทึกในพระคัมภีร์ พวกเราควรหักขนมปังในเทศกาลฟื้นคืนชีพ เทศกาลอีสเตอร์ที่ผู้คนกินไข่นั้นเป็นกฎเกณฑ์ในการบูชาพระอื่น โปรดรับพระพรของการฟื้นคืนชีพแห่งชีวิต โดยปฏิบัติตามเทศกาลฟื้นคืนชีพ ตามแบบอย่างของพระเยซูและเหล่าอัครทูต